สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของตัวอย่างคำพ้องเสียงนะคะ ที่ออกเสียงว่าในค่ะคำพ้องเสียงก็คือออกเสียงเหมือนกัน ตัวสะกดไม่เหมือนกัน แล้วก็มีความหมายไม่เหมือนกัน ในคำแรกนะคะ คือนอหนูไม้หันอากาศ ยอยักษ์ นอหนูการัน ในคำนี้หมายถึงดวงตา ในคำที่สองหมายถึงอ่าในคำที่สองนะคะ นอหนูไม้หันอากาศ ยอยักษ์ คำนี้หมายถึงข้อสำคัญ ต่อมานะคะสระไอไม้ม้วนนอหนู คำนี้ก็คือในที่เราจะเจอกับตรงข้ามกับคำว่านอกนั่นเองค่ะ ข้างในข้างนอกอย่างนี้นะคะ
ต่อมานะคะคำที่สี่นะคะคำว่าในก็คือสระไอไม้มลายนอหนูนะคะ ก็คือเครื่องปั่นด้ายด้วยมือนะคะ หรือว่าเป็นปลาชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่าปลาในนั่นเองค่ะ ใครมีรายละเอียดอย่างไรเพิ่มเติมนะคะ เขียนแบ่งปันความรู้กันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ